ที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายใน เพื่อแสดงให้ประชาชนผู้เข้าชมการออกรางวัล ได้ทราบพร้อมกันทั้งหกหลักค่ะ ขณะนี้พร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้ว รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เลขที่ออก แปดเก้าศูนย์สี่สองสอง แปดเก้าศูนย์สี่สองสองฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เลขที่ออกแปดเก้าศูนย์สี่สองสองโดยที่รางวัลที่หนึ่งค่ะมีรางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งจำนวนสองรางวัลเลขที่ถูกรางวัลคือแปดเก้าศูนย์สี่สองหนึ่ง แปดเก้าศูนย์สี่สองหนึ่งและแปดเก้าศูนย์สี่สองสาม แปดเก้าศูนย์สี่สองสาม รางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้ารางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งพร้อมด้วยรางวัลเลขหน้าสามตัวรางวัลเลขท้ายสามตัวและรางวัลเลขท้ายสองตัวออกไปครบแล้วต่อไปจะให้เจ้าหน้าที่อ่านทานรางวัลสำคัญให้ฟังอีกรางวัลละสองครั้งค่ะ
ต่อไปเป็นการอ่านทานผลการออกรางวัลงวดวันที่ สิบหก มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รางวัลที่หนึ่ง แปดเก้าศูนย์ สี่สองสอง แปดเก้าศูนย์ สี่สองสอง รางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่ง แปดเก้าศูนย์ สี่สองหนึ่ง แปดเก้าศูนย์ สี่สองหนึ่ง และ แปดเก้าศูนย์ สี่สองสาม แปดเก้าศูนย์ สี่สองสาม รางวัลที่สองครั้งที่หนึ่ง แปดหกสี่ หกเจ็ดแปด แปดหกสี่ หกเจ็ดแปด รางวัลที่สองครั้งที่สอง สี่หกแปด แปดหกเจ็ด สี่หกแปด แปดหกเจ็ด รางวัลที่สองครั้งที่สาม เก้าเก้าหก สี่สองห้า เก้าเก้าหก สี่สองห้า รางวัลที่สองครั้งที่สี่ หนึ่งศูนย์แปด เจ็ดหนึ่งสอง หนึ่งศูนย์แปด เจ็ดหนึ่งสอง รางวัลที่สองครั้งที่ห้า เจ็ดหกสาม หนึ่งหนึ่งแปด เจ็ดหกสาม หนึ่งหนึ่งแปด รางวัลที่สามครั้งที่หนึ่ง หกสี่เก้า เจ็ดศูนย์สาม หกสี่เก้า เจ็ดศูนย์สาม รางวัลที่สามครั้งที่สอง ห้าเก้าห้า แปดสี่สอง ห้าเก้าห้า แปดสี่สอง รางวัลที่สามครั้งที่สาม สามหกสามหกเจ็ดหนึ่ง สามหกสามหกเจ็ดหนึ่ง รางวัลที่สามครั้งที่สี่ แปดสี่เก้าหกแปดสี่ แปดสี่เก้าหกแปดสี่ รางวัลที่สามครั้งที่ห้า เจ็ดแปดสี่สองสี่สี่ เจ็ดแปดสี่สองสี่สี่ รางวัลที่สามครั้งที่หก เจ็ดหนึ่งห้าแปดศูนย์สี่ เจ็ดหนึ่งห้าแปดศูนย์สี่ รางวัลที่สามครั้งที่เจ็ด เจ็ดสี่หกศูนย์สี่ห้า เจ็ดสี่หกศูนย์สี่ห้า รางวัลที่สามครั้งที่แปด แปดแปดสี่แปดหกสอง แปดแปดสี่แปดหกสอง รางวัลที่สามครั้งที่เก้า ห้าหนึ่งหนึ่งเจ็ดสองเจ็ด ห้าหนึ่งหนึ่งเจ็ดสองเจ็ด รางวัลที่สามครั้งที่สิบ แปดหกแปดเจ็ดหกศูนย์ แปดหกแปดเจ็ดหกศูนย์ รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง ศูนย์สามหก ศูนย์สามหก รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สอง เก้าศูนย์สอง เก้าศูนย์สอง รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง สามเก้าหก สามเก้าหก รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง สองห้าหก สองห้าหก รางวัลเลขท้ายสองตัว หนึ่งเก้า หนึ่งเก้า
เจ้าหน้าที่ได้อ่านทานรางวัลสำคัญให้ฟังอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะท่านที่โชคดีถูกรางวัลค่ะกรุณานำบัตรประชาชนบัตรข้าราชการหรือบัตรพนักงานรัฐวิสาหกิจของท่านติดตัวมาด้วยเพื่อสะดวกในการขอรับเงินรางวัลและท่านจะติดต่อขอรับเงินรางวัลได้ที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจังหวัดนนทบุรีหรือติดต่อขอรับเงินรางวัลได้ที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรธนาคารออมสินและธนาคารกรุงไทยทุกสาขาทั่วประเทศโดยการขึ้นเงินรางวัลที่ธนาคารสามารถขึ้นเงินรางวัลงวดปัจจุบันได้ทุกรางวัลยกเว้นรางวัลที่หนึ่งค่ะ ที่นี่สถานที่ออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลณห้องออกรางวัลสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจังหวัดนนทบุรีได้ทำการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เสร็จสิ้นแล้วจะขอยุติการถ่ายทอดเสียงและการถ่ายทอดสดลงเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ